สบัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนสบายดีเพื่อนเพื่อน,อน,อนทุกผู้ทุกคนเนาะหวังว่าเพื่อนเพื่อนทุกคนคงสบายดีอ่าเมื่อวันนี้มาพบกับสกีคือเกามือวันนี้สกีมีหมอม,มีหมอมาให้เพื่อน,เพ,อนเพื่อนบึงหลายประเทศอาจจะมีคือกันแต่สกีก็อยากก็อยากให้บึงมาเออสกียูย่ฝรัง่งเศสก็มีแบบนีเดอร์ มาแซสิ่งดีๆให้เพื่อนๆบึงถึงจะมีสาระแดบ่มีสาเลกสะาระแดกับบึงไปน้ากันเนาะเพื่อนๆตื่นเศร้ามาก็ยังมืดสลัวสลัวอยู่สกเกะเป่าลินพันกันก่อนจะไปบึงคลิปก็ฝากกดติดตามกดสันกระดิ่งให้สกีเด้อเพื่อนเพื่อนเพื่อ,อจะบุพลาดคลิปต่อไปเอามาเบึงน้ากันเลยอ่านี่เมนหมอ้อหม้อหนึ่งไข่ หน,หนึ่งไข่นะหนึ่งไข่โบม็นต้มไข่อันนี้ก็จะมีควมอันปรับระดับของเพ่นอันนี้กะแบบว่าก็ถือว่าซุกสมควรตัวนี้ตัวนี้กะสีสุกลายตัวนี้ก็ซุกแบบซุกๆุกเลยแต่สกีเอาซัมนี่พอสกีซัมนี่พอาซัมี่กะถือว่าซุกแล้วบสวกีโบมักซุกลายโอเคนะมาเบึ่งน้ำกันบา องประกอบมีอย่างดดแดองประกอบมีอย่างแดองประกอบก็มีนี่ใส่ไข่ไข่สีใส่ได้อยู่เจ็ดหน่วยแต่เมื่อที่สาเกสีมาต้มแคสซหน่วยนี่คือองค์ประกอบของเพล่นก้องอาจจะเจาะไปหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะก็ะเห็นอยู่เนาะ แต่มื้อนี่สาเกีกัสิมาต์หนึ่งแคสซีหน่วยมันก็มีสายกุนพืนกรีอยู่ประมาณนี้บัลล็อกสายไฟบัลล็อกสายไฟแล้วละกาสีไซน้ำน้ำกับสีไซย,ยูพื้นกระซีมีขอกำหนดให้ เดี๋ยวด้อจักินใส่บึงไกๆ่ๆก่็สิมีหมายอยู่ว่าให้ใส่น้ซำซัํานิอ๊บเอามาไก่้ๆเห็นเพื่อนเบิ่บึงแล้วก็น้ำเทใส่เทน้ำใส่เทน้ำใส่เลี้ยวละกะเอาไข่มาบาดท,ทีนี้คือจังซีเพื่อนเพื่อนอ่า เอาไข่เอาไข่มาแล้วที่ว่าแนวตวงน้ำที่เพื่อนห้มาแล้วบนบนก้นนี่สิมีเล็กอยู่เพื่อนๆอ,อาจจะบ่เห็นเนาะเพราะว่าเป็นใสๆอั่นเดี่นี่แล้วเราต้องมาตอกใส่ตอกไข่ะรตอกไข่เมืนเป็นเข็มนน้อย แล้วตัวนี้มากอะตอกอีกมาละเจาะเป็นหูน้อยๆเพื่ออย่างเพื่อเพื่อใครจะได้สุกไว้สุกสะดวกแต่ใครก็บรไหลออกมาได้เพื่อนๆไลก็สิมีอยู่นิดหน่อยโซเกะก็บอเห็นหุแล้วบัดนี้อึ้บเอาอีกข้างก็สิประมาณนี้ ไทั้งเบิดใส่ได้เจ็ดหน่วยเพื่อนๆใส่เวลากับบดูนประมาณสิบนาทีประมาณสิบนาทีถือถือใบตั้งใบแล้วก็ไปเห็นหั่นท็ดนี่แล้วก็แปบ๊บเดียวกับซุกแล้วก็ข้อฝาลงข้อฝาลง ก็ฝ่าลงมานี่สเกลก็เสีเยบไฟแบีนี้สเกเสียบไฟเสียบไฟและกันก็มีปุ่มปิดเปิดอยู่นี่ปุ่มปิดเปิดอยู่นี่ก็เริ่มเริ่มทำงานเลย เดี๋ยวใส่เพื่อนเพื่อนเพื่อนบึงเป็นระยะระยะเนาะว่าเท่าไรสกีเริ่มนับเวลาแล้วเพราะว่าที่พันมาสกีก็บ่กเคยนับเวลาเลยว่าหนึ่งใครนี่ใส่ใส่เวลาไปเท่าไหร่สกีก็บุกเคยบ่กเคยได้นับเวลาเลยนี่มานับเวลาไปพร้อมๆกันเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวใส่เพื่อนเพื่อนบึงเป็นระยะระยะ ผ่านไปสามนาทีเพื่อนๆกระสิเป็นประมาณนี้เริ่มอายขึ้นเริ่มเดือดแล้วใส่เพื่อนๆไปบึงขางบนเพราะว่าข้างบนนเพื่อนสิมีรูสิมีรูอยู่นี่เพียงแค่สามนาทีน้ำเดือดได้เลยมาบึงไปน้ำกันเพื่อนๆบาสิใส้เวลาเท่าไหร สกี okay. นาาเนยบมักแข่งปันได้ดับอึ๊บผ่านไปห้านาทีเพื่อนเพื่อนสุดยอดมากสุดยอดมากผ่านไปหกนาทีเพื่อนเพื่อนจ้าผ่านไปหกนาทีนี่ใครกระล่มแล้วใครกระได้ใครกระล่ม ันก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆอืมแบบบ้องไวเลยเริ่มเดือดผุดผัดผุดผัดแล้วล่ะเพื่อนๆผู้ดีสิบนาทีแล้ะสิบนาทีแล้วก็ถือว่าขาเจ้าทํา ทำออกมาแบบตอบโจทย์คนสำหรับเวลาหน่อยแบบหนึ่งใครไว้อยากไปเฮ็ดอย่างกับไปเฮ็ดจังสินะถื่ว่าตอบโจทย์คนหยุกในการทำงานสมัยนี้สกีกัเฮ็ดป้าถิ่มใบสกีกับป้ายเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ เสียงกระสิเป็นประมาณนี้นี่ถือว่าเพิ่นสุกแล้วเพิ่นกระสิทรงเสียงแบบนี้อยู่ประมาณประมาณสิบเอ็ดนาทีเท่านั้นเพื่อนเพื่อนสิบนาทีสิบเอ็ดนาทีบ่กเกินเพลินกระสิเอิญอยู่เพลินกระสีห้องปิดปิดปิดอยู่ประมาณนี้แหละแล้วฮะก็มากดปุ่มกดปุ่มแล้วเพลินกระสิจังสีเสาดังประมาณอายุทั้งใดก็ได้ยิน เดี๋ยวสิมาเปิดให้เบิ้งเพื่อนๆหน้าตาเป็นจังไดนี่ออ้แตกน้อยหนึ่งแตกน้อยหนึ่งแตกนิดหน่อยสกีโยกไห้เบิงใกล้ๆเพื่อนๆโย่ไข่เบิ้งใกล้ๆหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้น้าเพื่อนเี็ดไห่มาพอดีพอดีเลยเพื่อนๆพ,พอดีมากๆ ใครใครหน่วยอื่นกะสีอยู่ประมาณนี้บางเธอหน่วยนี้สก,กีอาจจะอาจจะแตะอาจจะแตะเพิ่นหลายเกินไปเดี๋ยวสก,กีสิยกให้เบิ่งว่าน้ําเหลือซํดายเนาะเด้น้ํานะกะ็กะจังซี่โอ้สุดยอดสุดยอดเลยเขาจะทํา,าทมาได้เหมาะสมมากเหมาะสมมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามแยรับชมเด้อเพื่อน เดี๋ยวบึงคลิปต่อไปว่าสากีซีมีอย่างไรเพื่อนๆบึงเนาะขอบคุณทั้งเอซเก่าเอฟซีใหม่เด้อที่เขามาให้กำลังใจสกีสกไปเที่ยวหาบ้านเพื่อนๆซากะ็ะขอโทษขอภัยเนาะชิซาซิไว้สเกีกะสิไปเที่ยวหาเพื่อนๆเด้อค่อยๆไปน้ำกันนี่ละเพื่อนๆอย่าเฝ้าน้อยอ,อกน้อยใจ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมจ้าบ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ